มีหมักสีดาต้นเดียว หมักสีดา เพิ่นเอิ้นหมักสีดาอีหยังล่ะ อันสามรสบ่แซ่บๆอยู่ดอกพี่น้อง คันว่ามีในบ่เออ บางลูกก็มีบางลูกก็บ่มี <laughs> ซื้อมาแต่หลายปีแล้วดกดกจ้าปีกายแห่งดกเด้ ปีนี้ก็อันจับดกอยู่ เพิ่นอยู่ใกล้น้ำ น้ำสานี่อั่น แต่แต่แต่กี้เพิ่นเป็นสาอั่น ผักบ่อขี้หมูเด้ พี่น้องก็คิดเบิ่งแหน่ว่าเพิ่นสิได้ปุ๋ยได้น้ำส่ำใดเอา พุ่นน่ะเห็นบ่ อันนี้ก็ ต้นมะพร้าวน้ำหอมแม่นบ่ล่ะ เอออัน สา สาอันบ่อนี่เลี้ยเลี้ยงปลา ปกติสิเลี้ยงปลาดุกนะ เนี่ยมักทัน มักทันน้ำนมกับมักทันสามรสรสสิสิอยู่นำกันเด้ รู้สึกว่ามันมันจะเป็นต้นเดียวกันแล้วคล้ายๆกับเพิ่นทาบกิ่งจั่งซี้แหม แต่ว่าปู่เลาไปตัด ช่วงมักไอ้มักทันมันออกดอก บ่รู้ว่าปู่เลาคิดจั่งใด เลาไปตัดมันเลยปลงใหม่ บัดนี้ก็สิได้กิน ช่วงพู้นล่ะแปะปีใหม่พู้นล่ะเพราะว่าปีกายก็เป็นแบบนั้น ปีรสชาติดีเลยล่ะมักสีดาตัวนี้ เดี๋ยวอ้อมช้อยได้ ถุงมาอีกสามสี่ถุงเดี๋ยวสิมา มัดเพิ่ม ปกติอ้อมช้อยเห็นนั่นผู้ที่เพิ่นปลูก แบบ ปลูกหลายๆนะ เขาเจ้าว่า มักสีดาหน่วยส่ำเงินเหรียญสิบนี่ก็พอห่อแล้วว่าซั่นโอ้แสดงว่าอันนี้ก็สิใหญ่กว่าเงินเหรียญสิบแล้วเดะเนาะก็แสดงว่าเพิ่นก็สิพอห่อหมดแล้วล่ะ เออแต่ว่าโตโตบ่ห่อ โตก็รอให้มันใหญ่รึจั่งใดบุให้หนอนเจาะก่อนบ่หรือจั่งใด <laughs> บ่แล้ว ปกติอั่น อ้อมก็บ่ได้มาอั่นเพียรมาห่อจักสักเท่าใดเดะเพราะว่าอั่น มันเป็นอั่นอยู่ทุ่ง ใส่ทั้งสองโลดเสียดาย <laughs> แล้วปู่เลาสิเป็นผู้เฮ็ดแหมจ้ะ แต่ว่าปีสองปีมานี้ ปู่เลาบ่สนใจเฮ็ดเลย สิแม่นเลาสิว่าลูกหลานบ่กินรึจั่งใดก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่ามันแซ่บเด้พี่น้อง อ้อมช้อยเห็นเลาบ่เฮ็ดแล้วอ้อมช้อย อ้อมก็เลยเสียดายเนาะอ้อมก็เลยมาห่อเออ ได้ส่ำใดก็เอาตั่ว ถ้าเวลาบ่มีก็ไปซื้อกินคือเก่าแหมอันนี้ได้นิดๆหน่อยๆเด้อย่างขี้ลายมันต้องได้กินล่ะ สีดาหมักพร้าวพวกนี้โชคดีที่ที่เพิ่นอยู่ใกล้อั่นสระน้ำกับสระขี้หมูสระฝุ่นเพิ่นก็เลยได้ปุ๋ยชั้นดีเลยบ่ค่อยก้าวก่ายเรื่องอั่นการปลูกพืชปลูกผักของกันและกันจั่งซี้เนาะแบบว่าปู่กับย่าเพิ่นสิปลูกอยู่ทุ่งผักบางชนิดบางอันจั่งซี้เพิ่นก็ปลูกขายซี้เนาะจ้ะบัดนี้อั่นเวลาเพิ่นปลูกอิหยังซี้ก็บางเทื่อเราบ่รู้จักว่าพอเอาพอกินพอหยังซี้นะก็เลยบ่ค่อยได้อั่นมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้แล้วแต่อั่นจั่งผักจั่งซี้ก็อันนั้นพอกินพอหยังแล้วจั่งซี้เพิ่นก็สิเก็บขึ้นไปให้ข้าวข้าวที่อั่นฟาดมื้อนั้นแหมจ้ะแห้งแล้วเดะมื้อนี้อ้อมช้อยสิมาอั่นเก็บใส่ถุงปุ๋ยเดี๋ยวนกสิมากินหมดได้หลายเติบอยู่เดะพี่น้องอันนี้โยงโยงโยงเพื่ออิหยังวะติเพื่อสิเก็บอันนี้ออกพวกเศษขยะพวกฟางข้าวลีบก็มีหลายอยู่เดี๋ยวไปเอาอั่นลงสีเป่าออกจะสั่นก็บ่แน่ดอกอั่นพ่อใหญ่นงว่าหมู่ที่เหลืออยู่นี่ประมาณสิบยี่สิบสอบของเป็นข้าวเก่าเนาะจ้ะกับข้าวตากแบบนี้ล่ะว่าสิเอาให้ย่าให้ย่าเอาอั่นให้ปู่ไปสีสีเป็นข้าวไก่ขายเนาะจ้ะข้าวไก่นี่ก็สิสีแบบว่าสีคัดออกบ่หลายรู้สึกว่าเราจะขายโลสิบบาทดำๆนั่นก็คือเป็นข้าวลีบเนาะจ้ะเพราะว่าช่วงช่วงหลังๆมาเนี่ยอันอิหยังก่อนอนนอนบ่แม่นเพลี้ยเพลี้ยลงข้าวเพลี้ยลงเนาะจ้ะเกี่ยวสุดท้ายหมู่เพราะว่ารอรอให้นาแห้งเดะเออหมู่ใดที่ที่ข้าวเพิ่งเป็นน้ำนมจั่งซี้เพิ่นก็เลยลีบหมู่ดำดำก็เลยเป็นข้าวลีบข้าวบ่สมบูรณ์เนาะจ้ะเห็นบ่แต่เม็ดแดงๆนั่นก็งามอยู่เม็ดใหญ่ดีอยู่แต่ดำดำนั่นก็คือข้าวลีบกับกับข้าวที่จุ่มน้ำล่ะเพราะว่ามันอยู่หลุบเนาะจ้ะ เก็บใส่ถุงไว้ นกสิกินหมดนี่จ้ะ เป็นยากบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ข้าวสามถุงปุ๋ยเกี่ยวเอาแต่หัว สิพาเพื่อนๆไปเบิ่งอัน ข้าวหมู่ที่เหลือที่บ่ทัน <coughs> ที่บ่ทันได้ฟาดโอ้ คายคอ ร้อนหลาย อยู่ในหันมันบ่ลม <coughs> ใส่เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ อยู่นี่ <coughs> บักหลายถุงเลยล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ คอกใหญ่ อ่ะเต็มสองคอกเลย เบิ่งกันนะอัน <coughs> ขูซ้ำไรแล้ว โอ้ ขูดีอยู่ พุ่นน่ะจ้ะเห็นน่ะเห็นน่ะ เห็นว่าเพิ่นเหีย จ้ะเขา เขาเหลือรถเกี่ยวที่จริงเกี่ยวบ่หมดเด้ <laughs> มันลม ก็มี ก็เลยเซา มันลมหลายบัดนี้ก็เลยเซาก็เลยอั่นให้รถปั่นเพิ่น เพิ่นไปปั่นอันส่วนที่เป็นต้น มีคนไปขอเอาไปเป็นข้าวปลูกก็เลยให้เพิ่นเนาะ เป็นหยังอ้อมช้อยคือบ่ฟาดว่าติ ย่าเพิ่นว่า เกี่ยวมาให้แหน่แม่สิฟาดดอกว่าซั่น อ้อมช้อยก็เลยบ่ฟาด ก็เลยบ่มาเฮ็ดเนาะ แต่ว่าสามอันที่อ้อมช้อยฟาดไปนั่นคืออ้อมช้อยไปเกี่ยวมานอกเหนือจากอันส่วนนี้คือส่วนนี้พ่อใหญ่หนงเราเกี่ยวมามันที่นี่อัน ถ้าเราเมื่อยเราปวดแขนหรือจั่งใดถ้าเราบอกว่า ให้อ้อมช้อยมาฟาดพุ่นละอ้อมช้อยจั่งสิมาเพราะว่าย่าเราเป็นคนขยันแม่จ้ะเดี๋ยวถ้าถ้าอ้อมช้อยเฮ็ดเดี๋ยวเราสิบ่มีแนวเฮ็ด <laughs> ก็เลยว่า เออถ้าเราบอกว่าโอ้แม่บ่ไหวแม่ปวดแขนอ้อมช้อยจั่งสิมาฟาด ตอนนี้ก็อันให้เพิ่นขูลงไปให้ไก่ให้นกเคียเคียไปซะก่อน เพราะว่าพอถ้าเพิ่นขูแล้วแล้วมันก็สิขูลงล่างล่ะไก่กับนก บ่สามารถสิกินได้เพราะว่ามันมันบังเนาะมันมันปกนะ เออมันก็กินได้แต่หน้าๆบัดนี้มันเหี่ยเหี่ยลงไปเวลาเฮาจับขึ้นมาถ้าเพิ่นขอบคักๆเพิ่นก็สิขูลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ เออนี่ล่ะพี่น้องเขา เนี่ยคอกหมู ยังบ่ทันมีหมูดอกตอนนี้